กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเอาคาถาชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้กระแสค่อนข้างดังนะครับ เราจะเดินทางไปจากบริเวณตรงจุดนี้ครับ หน้าป้อมปราการครับ คาถาที่ว่านี้นะครับมีชื่อว่าคาถาหนามกีดกันครับ เป็นคาถาที่ต้องใช้คู่กับอาวุธประเภทคาถานะครับ เป็นพวกคาถาเวทอะไรพวกนี้แหละครับ แต่เพียงแต่ว่าคาถาอันนี้นะครับ ทีแรกผมนึกว่ามันเป็นมนตรานะ มันไม่ใช่มนตรานะครับ เพราะว่าถ้าเป็นมนตราเนี่ย เราจะต้องใช้คู่กับพวกตราประทับทั้งหลายทั้งแหล่เนาะ แต่อันนี้มันเป็นคาถาที่ใช้คู่กับไม้เท้าเวทหรือพวกคาถานั่นเองครับ อ่ะ จากจุดพรหน้าป้อมปราการนะครับ ก็ให้เพื่อนๆวิ่งเลาะลงมาตามเส้นทางนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จุดนี้เลยครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้า skill คาถาหนามกีดกันอันนี้นะครับ มันอยู่ในปราสาทเงานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเข้าสู่ DLC นะครับ เรามีทางลัดนะครับที่จะวิ่งเลาะไปแล้วก็ไปเอาคาถาอันนี้ได้เลยฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มวิ่งจากจุดนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นว่าจากจุดที่เราเข้ามาสู่ DLC นะครับ จุดนี้ก็ไม่ได้ยากเนาะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปตามเส้นทางตรงนี้นะครับ เราก็จะเลาะมาตามเส้นทางตรงนี้ครับ แล้วก็จะอ้อมมาตรงนี้ฮะ วิ่งเลียบเลาะเข้ามามาถึงบริเวณตรงจุดนี้จะมีเป็นลมหมุนให้กระโดดขึ้นไปด้านบนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มไปเลยครับ ออกจากจุดพอนะครับก็ให้เพื่อนๆเลียบเลาะไปตามขอบหน้าผาแบบนี้ครับ เมื่อสักครู่ที่เราได้เห็นในแผนที่ใช่ไหมฮะนี่ฮะเลาะไปเรื่อยๆครับ วิ่งตรงมาครับ เราจะเห็นว่าจะมีพวกนกเกาะอยู่ตามหน้าผานะครับ แต่ให้เราไปเรื่อยๆฮะ ด้านหน้าก็จะมีเป็นค่ายแล้วก็จะมีเป็นทหารยามยืนอยู่ ก็ไม่ต้องสนใจครับ ไปให้สุดครับ แล้วก็ค่อยๆเลาะลงไปครับ ด้านล่างจะมีเจ้าพวกค้างคาวนะฮะ ตรงนี้ก็ ค่อยๆสไลด์ตัวลงไปครับ ลงไปให้สุดด้านล่างครับ แล้วก็วิ่งหลบลงไปเรื่อยๆฮะ คือถ้าเกิดจะเอาให้ง่ายนะ ก็จะวิ่งไปสุดซ้ายสุดขวาประมาณนี้เนาะ นี่ครับ วิ่งไปซ้ายต่อนะครับ จากด้านซ้ายก็วิ่งเลาะไปทางขวาต่อครับ ไปขวาให้สุดครับ ลงไปซ้ายต่อครับ นี่ ด้านหน้านั่นคือเส้นทางที่เราจะไปเนาะ เนี่ยเราจะเลาะมาบริเวณตรงจุดนี้ครับ เลียบมาเรื่อยๆเนาะ ตรงนี้คือจุดหมายแรกที่เราจะไปฮะ เลาะไปครับ ระวังเจ้าพวกค้างคาวพวกนี้ด้วยนะ ก็สปินหนีไปเลยครับ นี่ ลงมาด้านล่างครับ วิ่งตัดตรงนี้ไปเลยฮะ วิ่งตัดลำน้ำไปเลยนะครับ เข้าสู่พื้นที่ต่อไปครับ จุดนี้จะมีพวก ตัวกิกกี้ตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็จะมีพวกกับดักพิษ ก็ไม่ต้องสนใจครับ วิ่งต่อไปเรื่อยๆฮะ ผ่านบึงพิษอันนี้ไปก็ให้เลี้ยวซ้ายครับ เราก็จะเข้าสู่เส้นทางตรงนี้ครับ วิ่งต่อไปครับ ด้านหน้าเราจะสังเกตเห็นว่า มันมีเป็นลมปราณภูตอาชาตรงนี้ฮะแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะใช้งานได้เพราะมีคล้ายๆกับเงาของก้อนหินขวางอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะไปแก้ puzzle ตรงนี้สักหน่อยครับ ก็ให้เพื่อนๆวิ่งตรงไปด้านหน้าครับ หลังจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายย้อนกลับมาครับบนเนินฮะ เนินด้านบนตรงนี้ก็จะมีเป็นก้อนหินขวางอยู่นะฮะเห็นไหมครับตรงนี้เราสามารถหวดได้แล้วครับ หลังจากที่ทำลายก้อนหินตรงนี้นะครับเขาก็จะเขียนว่าผนึกปราณภูตคลายออกที่ใดสักที่หนึ่งนะฮะก็เป็นจุดจ้ำเมื่อสักครู่ครับตรงนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้แล้วฮะ เราจะใช้ลมตรงนี้นะครับกระโดดขึ้นไปด้านบนครับ ฟ้าบ ลงมาอยู่บริเวณตรงจุดนี้ครับนี่ฮะ แล้วเราก็วิ่งไปด้านหน้าต่อสักหน่อยครับ เลียบเลาะไปตามโขดหินตรงนี้ครับก็จะมีจุดจ้ำอีกหนึ่งจุดครับกระโดดขึ้นไปครับ เราจะเข้าสู่พื้นที่อัลตัสเงานะครับตรงบริเวณจุดนี้เรียกว่าป้อมลงทันครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะเดินทางเข้ามาสู่ปราสาทเงานะครับแนะนำว่าควรที่จะพูดคุยกับ NPC ทุกตัวที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ทุ่งสุสานก่อนนะครับเพราะว่าบางครั้งมันอาจจะเป็น quest ที่เกี่ยวข้องกันได้นะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สน quest ของ NPC นะครับก็มาตามเส้นทางนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับว่ามันจะไปเส้นทางไหนนะครับที่จะไปเอา เจ้าคาถาหนามกีดกันครับ ตรงนี้ก็จะมี monster ประเภทพวก จอมสับรอชำแหละเราอยู่นะฮะ ไปต่อครับ มาถึงตรงจุดนี้ครับ นั่นคือเส้นทางด้านหน้าที่เราจะไปนะครับหย่อนตัวลงไปได้เลยฮะ ตรงนี้ก็วิ่งออกไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายฮะ ขึ้นมาด้านบนครับ เดี๋ยวเราไปเปิดจุดพรก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นจุดพรเนาะ เส้นทางที่เราจะไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะฮะ จุดนี้ครับเพื่อนๆจะเห็นว่า นี่ครับดูทางซ้ายฮะจะมีจุดพรนั่นคือจุดพรที่เราจะต้องออกไปครับ แต่ว่า ตรงป้อมตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถสำรวจได้เนาะ แต่ถ้าไม่นะครับก็วิ่งมาตามเส้นทางนี้เลยครับ เดี๋ยวแวะสักหน่อยฮะ ซ้ายมือครับนี่ครับจะมี อัศวินดำอยู่นะก็เตรียมตัวให้พร้อมครับ ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้ค่อนข้างเก่งเลยนะฮะ นี่ครับอัศวินดำเอเดรสนะ นี่มี skill ปีกพิมพ์หลอมด้วยนะ โอ้โห ระมัดระวังครับ ใช้เงาสองปลายเหมือนกันนะฮะ หลบครับหลบฮะ สตันครับ เรียบร้อยฮะ Enemy fail ครับผมหลังจากเรากำจัดเขาได้เราก็จะได้เป็นไอเทมมาชิ้นหนึ่งนะฮะ ไปลุ้นกันเองนะว่ามันคืออะไรเนาะ ว่าแล้วเพื่อนๆก็กระโดดลงมาด้านล่างครับ ยังมีเจ้าจอมสับอยู่อย่างนี้หนึ่งตัวฮะ เส้นทางที่เราจะออกไปด้านหน้าก็คือจุดพรที่อยู่ด้านหน้านะครับ เพราะฉะนั้นต้องกำจัดเจ้าตัวนี้ให้เรียบร้อยครับ นี่ฮะ วิ่งตรงไปด้านนอกครับ เราก็จะมาถึงจุดพรตรงนี้ฮะ นี่ฮะ ขึ้นมาแตะจุดพรให้เรียบร้อยครับ ออกจากจุดพรนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเส้นทางที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ จะมีเป็นคล้ายๆอุโมงค์ถ้ำลอดอย่างนี้ฮะ ก็ให้เพื่อนๆลอดอุโมงค์นี้ไปได้เลยฮะ ด้านหน้ามีเสียงอะไรตีกันอยู่ใช่ไหมฮะ แถมพื้นที่บริเวณนี้สามารถซัมมอนได้ด้วยนะ นี่ครับ ด้านล่างก็จะมีมังกรพูดนะครับ ซึ่งตีกับพวกทหารอัศวินดำเมื่อสักครู่นะครับ มังกรเพลิงพูดนะครับ ไม่ต้องสนใจครับ ตรงนี้ใครจะแวะก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะไปเอาพวก คาถาหนามกีดกันก็วิ่งตรงต่อไปด้านหน้าได้เลยครับ ออกมายังจุดนี้ครับ ก่อนที่จะพ้นพื้นที่บริเวณกำแพงนะ ให้เพื่อนๆหยุดสักครู่ครับ แล้วก็หันไปด้านขวาครับ จุดนั้นจะมีเป็นจุดพรนะฮะ ซากปรักหักพังมอสนะครับ ตรงนี้ก็แตะพรให้เรียบร้อยครับ มาถึงจุดนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามี NPC ยืนอยู่หนึ่งตัวนะครับเนี่ยฮะ ก็ ลองพูดคุยกับเขาดูครับ ถ้าเขาไม่คุยอะไรกับเรานะ ให้เพื่อนๆลองทำท่านี้ดูครับ นี่ฮะ เป็นท่าเกสเจอร์ที่เราได้มาเนาะ นี่ ประกบฝ่ามือนะ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่เนื้อเรื่องของเขานะครับ ตรงนี้ผมขอตัดข้ามเลยนะ เพื่อไม่เป็นการสปอยเนาะ ออกจากจุดนี้ให้หันหน้ากลับหลังไปครับ ทิศตะวันออกนะครับ ตะวันออกเฉียงใต้ก็จะผ่านซากปรักหักพังพวกนี้ครับ วิ่งตรงไปด้านหน้าครับ ไปตามเส้นทางนะครับ ไปทางซ้ายนะฮะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีไอเทมวางอยู่บนเนินข้างบนเห็นไหมฮะ นั่นคือเส้นทางที่เราจะลงไปครับ บริเวณตรงจุดนี้ครับ ลงไปได้เลยฮะ เป็นทางแคบๆนะครับ กระโดดจ้ำ2ทีครับ จะเข้าสู่แพลตฟอร์มนะฮะ ซ้ายมือมีทางให้เข้าไปสำรวจเนาะ แต่ถ้าไม่ก็ย้อนกลับไปครับ นี่ฮะ ตรงนี้ลงไปตรงๆเลยครับ แล้วก็ไปทางซ้ายจะมีเป็นถ้ำเล็กๆฮะ อยู่ขวามือนะครับ กระโดดลงไปครับ วิ่งต่อไปเรื่อยๆฮะ จะเข้าสู่พื้นที่ตรงนี้ครับ ไปทางขวาครับ กระโดดลงไปด้านล่างครับ จะเจอพวกนักบวชพวกนี้ฮะ ก็กำจัดให้เรียบร้อยฮะ มันจะใช้ skill เป็นศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ระมัดระวังด้วยนะฮะ เหมือนจะถือโค้งแห่งรูนหรืออะไรสักอย่าง ด้านในก็มีไอเทมเก็บได้นะฮะ นี่เป็นโค้งทองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคาถาหรือมนตราฮะ อ่ะลงไปด้านล่างครับ นี่ มาตามเส้นทางนี้ฮะ ลงไปเลยครับ เสียงอะไรเอ่ย ตรงนี้มีประตูให้เปิดน่าจะเป็นเส้นทางที่เข้ามาเมื่อสักครู่เนาะแล้วก็ให้เพื่อนๆมาตามเส้นทางด้านหลังตัวอาคารนี้ ตรงต่อไปด้านหน้าครับตรงนี้จะมีเป็นบันไดนะครับ หลังจากนั้นก็ปีนขึ้นไปด้านบนได้เลยครับ คือ ผมว่าผมจะทำบิวอันนี้ด้วยนะฮะ ตรงนี้เป็นจุดพรหมู่บ้านบอนนี่ครับ ก็คือเราจะเอา คาถาอันนี้แหละครับ มาทำบิวเนาะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาเก็บคาถาอย่างเดียวก่อนละกันนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะละเอียดนะเส้นทางการเดินทางก็จะต้องเลาะมาตามเส้นนี้ฮะแล้วก็ตรงมาบริเวณตรงนี้ครับจะเป็นปราสาทเงาครับ เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมว่าน่าจะทำการเดินทางตามหาอาวุธไอเทมที่จะมาเสริมให้ตัว skill หนามกีดกันยิ่งแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าพอดีว่าพื้นที่เก็บไฟล์ในเครื่องผมมันค่อนข้างจำกัดตอนนี้นะก็เลยกะว่าทำคลิปนี้ออกมาก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะได้ลบไฟล์ทิ้งเนาะ แล้วค่อยไป บันทึกใหม่นะฮะอ่ะมาจากจุดหมู่บ้านบอนนี่ให้เพื่อนๆวิ่งมาตามซ้ายสุดนะครับจะเจอทางที่สามารถกระโดดใช้ทอเรนกระโดดข้ามได้เนาะแล้วก็ให้ย้อนกลับไปทางนี้ครับ เราจะเจอสะพานที่แขวนอยู่นะครับสะพานนี้มันมี2อันอย่าหลงนะฮะ สะพานที่หันหน้าไปทางทิศใต้ตัว S นั้นไม่ใช่นะครับต้องเป็นสะพานที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกแบบนี้ครับ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆข้ามสะพานมาครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ สะพานท่อนแรกแล้วก็วิ่งตรงต่อไปครับเพื่อที่จะไปยังสะพานท่อนที่2ฮะ นี่ครับ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ก็สำรวจได้นะครับใครชอบสำรวจก็แวะได้เลยนะฮะ จุดพรครับแตะให้เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวจากนี้เราจะวิ่งกันไปยาวๆแล้วนะ สะพานแขวนเชื่อมหมู่บ้านนะครับจุดพรตรงนี้เนาะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราก็จะวิ่งตรงเข้าเลาะป่าบริเวณตรงนี้ครับ แล้วก็ขึ้นเหนือต่อไปเลยฮะ นี่ครับ ไปตามเส้นทางที่เป็นถนนแบบนี้เลยฮะตัว N ก็คือทิศเหนือเนาะ บริเวณพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีพวกหมาป่าค่อนข้างเยอะครับ หรือว่าทั้งนกทั้งหมาป่าเนาะ ควรมากลางวันนะถ้ามากลางคืนก็เปิดไฟให้เรียบร้อยครับตรงนี้จะมีตะกร้าไฟนะก็ พยายามหลบพยายามหนีดูจังหวะให้ดีนะครับกระโดดนะครับวิ่งวิ่งกระโดดสปินบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะฮะอย่ายืนเป็นเป้านิ่งเส้นเดียวนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะเสียงไฟไล่ตามหลังผมมาแล้วครับ นี่ พอไฟใกล้หน่อยก็กระโดดสปินหนีครับ อ่ะตรงนี้เงียบแล้วฮะ อ่ะมาเปิดแผนที่ดูสักหน่อยนะ นี่ เดี๋ยวเราจะวิ่งตรงขึ้นไปครับเนี่ยเข้าสู่บริเวณพื้นที่ตรงนี้ฮะ ไปเลยครับ มีจุดพรอีกหนึ่งจุดครับ ไปต่อครับ วิ่งกันยาวๆนะฮะ <laughs> ตรงนี้เป็นเส้นทางหลังปราสาทเงาครับเราก็มาถึงบริเวณตรงจุดนี้แล้วฮะ ที่น่าแปลกใจก็คือไม่มีทหารยามเฝ้าการแต่อย่างใดเนาะ วิ่งตรงไปได้เรื่อยๆเลยครับ นี่ ขึ้นมายังพื้นที่ด้านบนเราจะถูกบังคับลงจากหลังโทเรนฮะ แล้วก็เราก็จะมาโผล่ตรงจุดพรตรงนี้ฮะ ใกล้แล้วนะครับ อ่ะ สังฆมณฑลปราสาทเงานะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่แบบนี้ฮะ ด้านล่างก็จะเป็นน้ำแล้วก็จะมีตัวอาคาร ที่มันดูค่อนข้างประหลาดตานะ ระมัดระวังครับตกน้ำไปคือตายนะ พยายามกดวิ่งแล้วก็กระโดดโดยที่ไม่เอาปุ่มวิ่งออกนะครับมันจะทำให้เรากระโดดไกลยิ่งขึ้นเนาะ มายังจุดนี้ครับไปยังอาคารตัวด้านหน้าครับ ไปทางขวาครับแล้วก็เลี้ยวฮะขึ้นไปตามซากปรักหักพังนี้เลยครับย้ายไปเลนขวาครับ ตรงนี้ระมัดระวังนะฮะจะพวก ซอมบี้เสื่อมสลายติดระเบิดเพลิงด้วยนะต้องรีบกำจัดมันครับไม่งั้นนะมันระเบิดใส่เราก็ ค่อนข้างที่จะรุนแรงฮะ ข้ามไปยังหลังคาอันต่อไปฮะ <coughs> เจอบาทหลวงนะบาทหลวงเพลิงนี่ครับต้องรีบกำจัดนะ อย่าให้มันรอดได้ครับเรายังเจอเจ้าตัวพวกนี้อีกหลายตัวนะฮะในตัวอาคารเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ จากหลังคาอันนี้ตั้งหลักให้ดีนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆจะต้องกระโดดไปตรงบริเวณจุดนั้นครับแล้วมีอะไรอยู่ในน้ำเห็นไหมฮะ ร่วงลงไปนี่คือไม่ต้องสืบเลยนะฮะ วิ่งตรงไปฮะ กระโดดขึ้นไปด้านบนครับ ตรงนี้จะมีเป็นหลังคาแตกอยู่นะฮะก็ให้เพื่อนๆระมัดระวังนะครับลงไปครับตรงนี้ให้ feel เหมือนกับ Firelink Shrine ใน Dark Souls 3 เห็นไหมฮะ <laughs> ตรงนี้มีเส้นทางให้ไปต่อครับลงไปได้เลยครับ ด้านหลังก็มีน้องปูอยู่นะแม่ตกใจนะ วิ่งตรงไปด้านหน้าครับ นี่ครับ บาทหลวงเพลิงอีกหนึ่งตัวฮะ เอามังกรเสื่อมสลายไปกินนะ ดูไฟนะมันใช้ไฟของแมสเมอร์นะ เพราะฉะนั้นต้องเจอกับหอกของม็อกครับอย่างเงี้ย เรียบร้อยฮะ พกอะไรเยอะแยะ <laughs> จุดนี้ฮะ เป็นเส้นทางนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็สำรวจได้นะครับ แต่ก็ยังไม่ใช่เส้นทางที่เราจะไปเนาะ ตรงไปด้านหน้าครับ วิ่งตรงไปเรื่อยๆฮะ เห็นไหมฮะ จะมีโอ้ย บาทหลวงเพลิงอีกตัวครับ ไม่ต้องไปกลัวมันครับ เอลิโอนอร่าช่วยได้ฮะ กลับมาครับ นี่คือเส้นทางที่เราจะไปต่อฮะ ด้านในก็จะมีเป็นตัวอาคารเนาะ วิ่งเข้ามาก็จะเป็นแท่นยกครับ ขึ้นแท่นยกไปด้านบนได้เลยครับ มาถึงพื้นที่บริเวณด้านบนนะครับ ก็จะมีเส้นทางให้ออกไปนะ ตรงนี้จะเป็นคลังเก็บเมล็ดครับ และแน่นอนว่าบริเวณตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเดินเนื้อเรื่อง ตามปกติมานะครับ เราก็จะมาสู่ปราสาทเงาได้เช่นกันครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆรีบเพื่อที่จะมาเอา คาถาอันนี้นะครับ ก็มาตามคลิปนี้ได้ฮะ ไม่มีปัญหาครับ ไปทางซ้ายต่อไปครับ จุดนี้จะมีจุดพรอีกจุดครับ วิ่งตรงต่อไปครับ จะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยจะมีเป็นบันไดที่จะขึ้นไปข้างบนเนาะ ก็ปีนบันไดไปเลยครับ ดูด้านล่างเห็นไหมฮะ มีรูปปั้น หรืออาจจะเป็นร่างของสิ่งมีชีวิต ในอดีตนะครับ ที่เคยมีชีวิตอยู่แล้วก็ได้ถูกทำการทดลองหรืออะไรสักอย่างอยู่บริเวณตรงจุดนี้ครับ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆไม่สู้กับเขาก็ไปด้านขวาต่อได้เลยฮะ วิ่งตรงขึ้นไปด้านบนครับ วิ่งตรงต่อไปครับ ตรงนี้มีไอเทมอยู่นะฮะ ตรงศพของขุนนางเนี่ยเป็นอสรพิษเพลิงนะฮะ เก็บมาแล้วก็ย้อนกลับมาครับ มาตามเส้นทางนี้ไปทางซ้ายจะมีกำแพงแตก ออกมาด้านนอกครับ นี่ วิ่งตรงต่อไปด้านบนได้ครับ นี่ก็มีไอเทมนะ เก็บครับ ขึ้นต่อไปครับ เราจะเข้ามาสู่บริเวณพื้นที่นี้ฮะ แล้วก็จะมีจุดพรครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณพื้นที่ชั้นบนแล้วนะฮะ ก็ ให้เพื่อนๆใช้แท่นยกอันนี้ครับ เป็นลิฟต์ขนาดเล็กเนาะ พาเพื่อนๆขึ้นไปด้านบนครับ ข้างบนนี้ต้องระมัดระวังนะฮะเพราะว่ามีพวกค้างคาวค่อนข้างเยอะครับ รีบวิ่งรีบไปนะครับมาตามเส้นทางนี้ครับเลี้ยวซ้ายฮะวิ่งตรงไปให้สุดครับ สุดแล้วก็เลี้ยวขวาครับ ไปตามเส้นทางนี้นะฮะ ขวาอีกทีหนึ่งครับ ด้านหน้าจะมีเป็นบันไดอยู่นะฮะ นี่ ขึ้นบันไดครับ สัญลักษณ์ของแมสเมอร์เห็นไหมฮะ ตรงนี้มีค้างคาวมาด้านซ้ายนะครับไม่ต้องสนใจครับวิ่งต่อไปด้านขวาครับ เลี้ยวตรงนี้ไปได้เลยครับแล้วก็ด้านล่างจะมีเป็น chandelier เห็นไหมฮะลงไปครับกำจัดเจ้าตัวนี้ให้เรียบร้อยฮะกระโดดไปยังไม้ข้างหน้าครับ วิ่งตรงไปด้านหน้าตรงนี้กระโดดลงไปได้เลยฮะไม่เป็นไรครับปลอดภัยฮะ ลงมาแล้วก็หันหลังกลับครับ ฟับ เราจะเห็นว่ามันจะมีพื้นที่ไปต่อนะครับให้มาริมซ้ายสุดอย่างนี้นะฮะแล้วก็กระโดดลงไปบนแท่นไม้ตรงนี้ฮะ นี่ เราได้ยินเสียง ใครพูดอะไรอยู่นะ ไม่ต้องสนใจครับออกมาด้านนอกครับ นะฮะตรงจุดนี้ครับก็ให้เพื่อนๆมาตามเส้นทางด้านซ้ายฮะ เคลียร์เจ้าพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนครับ เขากำลังพูดถึงเฟรย่าด้วยนะ คราวนี้เห็นด้านล่างไหมฮะมีค้างคาวอยู่ตัวหนึ่งฮะ กระโดดลงไปครับนี่กำจัดมันนะครับ ยังไม่ตาย และนี่คือไอเทมครับวางอยู่ฮะเก็บดูครับ นี่ครับหนามกีดกันนะครับและนี่ก็คือสิ่งที่เราตามหาตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะ ก็เพื่อนๆหลังจากได้ไอเทมชิ้นนี้เรามาดูกันนะฮะ คาถาของเหล่าผู้ละทิ้งมนตราด้วยสิ้นหวังจากศรัทธาแรงกล้าภาพพฤกษาเงาคดโค้งบอกให้รู้ว่าจงปฏิเสธทุกสิ่ง นะครับมันก็เป็นคาถาที่ใช้ค่าศรัทธาถึง24ด้วยกันนะฮะ แปลกไหมฮะ เป็นคาถาแต่ไม่ได้ใช้ ค่า intelligence นะครับไม่ได้ใช้ค่าความฉลาดแต่เป็นมาใช้ค่าศรัทธาแทนนะ ก็สำหรับเทปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับส่วนเทปหน้าจะเป็นอะไรอย่างไรนั้นหรืออาจจะพาเพื่อนๆไปหาไอเทมอันไหนเดี๋ยวไว้ติดตามกันนะครับแล้วเจอกันสำหรับเทปต่อไปครับสวัสดีครับ